สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเมาส์เป็นรูปหน้าของตนเองนะคะ โดยใช้โปรแกรม Photoshop ค่ะ เปิดโปรแกรมเข้ามาแล้วไปที่ไฟล์ เลือก New ให้ปรับขนาดเป็น 64 คูณ 64 พิกเซลนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ เลือกเครื่องมือที่เป็นยางลบแบบในรูปนะคะ นำมาพ่นที่พื้นหลังค่ะ เพื่อให้พื้นหลังโปร่งโล่งค่ะ ไปที่ไฟล์ Open แล้วไปหารูปที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนค่ะ ของครูเจมันจะเก็บลึกหน่อยนะคะ ค่ะ เลือกรูปที่เราต้องการ จะดับเบิลคลิกหรือ Open ก็ได้ค่ะ ได้มาแล้วนะคะ รูปจะมีขนาดใหญ่กว่าพื้นที่ที่เราต้องการ ให้ไปใช้เครื่องมือ Move ค่ะ ลากมาวางเฉยๆนะคะ กด Ctrl T ที่แป้นพิมพ์ค่ะ เพื่อย่อและขยายรูปภาพค่ะ จากนั้นกด Ctrl ตามด้วยเครื่องหมายบวกพร้อมกันค่ะ อย่าลืมกด Enter นะคะ ให้เครื่องหมายหายไป จะใช้ลูกศรที่แป้นพิมพ์เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้นะคะ หรือจะใช้เมาส์ก็ได้ค่ะ ไปที่ไฟล์ เลือก Save หรือ Save As ก็ได้ค่ะ ครั้งแรกคือ Save ครั้งที่2คือ Save As นะคะ เลือกตำแหน่งที่เก็บ คุณครูเจมส์จะเก็บที่ Desktop นะคะ นามสกุลไฟล์ตั้งเป็น PNG ค่ะ จะตั้งชื่อไฟล์เป็น M แล้วกันนะคะ จะได้หาง่ายๆเนาะ กดโอเคค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นรูปของเราจะมาอยู่ที่หน้า Desktop นะคะ เราจะมาทำการแปลงนามสกุลไฟล์ค่ะ ต้องใช้นามสกุล cur นะคะ เข้าไปที่เว็บด้านบนได้เลยค่ะ จากนั้นคลิกเลือกไฟล์ หารูปของเราที่เราทำมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ Open ค่ะ จากนั้นกดแปลงค่ะ รอสักครู่ให้ขึ้นดาวน์โหลดนะคะ ถึงจะดาวน์โหลดได้ มาแล้วค่ะ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ตอนนี้จะโหลดมาในเครื่องแล้วนะคะ เราไปเปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดค่ะ มาแล้วค่ะ สังเกตว่าชื่อไฟล์จะเป็นตัว M เหมือนกันนะคะ ชื่อไฟล์ซ้ำได้ถ้านามสกุลไม่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้านามสกุลเหมือนกันชื่อไฟล์จะไม่สามารถซ้ำกันได้ค่ะ คุณครูเจมส์คัดมานะคะ มาไว้หน้าเดสก์ท็อปค่ะ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนชื่อจะได้หาง่ายๆนะคะ อันนี้เป็น M1 ละกันค่ะ ส่วนอันที่ทำล่าสุดจะตั้งเป็น M2 ค่ะ เพราะเวลาเราหารูปอะบางทีมันจะโชว์แต่รูปอะค่ะ เปลี่ยนนามสกุลด้วยเลยขออภัยค่ะ เปลี่ยนชื่อไฟล์ด้วยเลยก็จะดีมากนะคะ มาแล้วนะคะ เดี๋ยวลอง refresh ดูค่ะ ลากมาวางคู่กันจะได้เห็นชัดๆนะคะ จากนั้นกดเครื่องหมาย Windows ค่ะ เข้ามาที่ Control Panel นะคะ ถ้าของใครไม่ขึ้นแบบนี้ให้ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ แบบ Catalog นะคะ ให้กด Large Icon ได้เลยค่ะ คลิกที่เมาส์1ครั้งค่ะ ไปเลือกเมนู Pointer ค่ะ เราจะใช้ที่เขามีอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือเราจะนำรูปของตัวเองมาใส่ก็ได้ค่ะ จริงๆในระบบก็มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ จะปรับเล็กเป็นใหญ่หรือใหญ่เป็นเล็กก็ได้ค่ะ กด Browse ค่ะ Desktop ค่ะ แล้วไปเลือกรูปของเราค่ะ M2 นะคะ กด Open ค่ะ เห็นไหมคะ รูปเรามาแล้วค่ะ กด Apply ค่ะ เพื่อลองดู แค่นี้เมาส์เราก็เปลี่ยนแล้วนะคะ กดโอเค จากนั้นกดออกได้เลยค่ะ นี่นะคะ เมาส์ที่ไม่ซ้ำใครค่ะ เมาส์รูปหน้าตัวเองค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ อาจจะมีขั้นตอนซับซ้อนนิดนึงตอนแปลงไฟล์แค่นั้นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ